สวัสดีนักลงทุนทุกท่านสู่ช่องไอเดียลงทุนครับ วันนี้เรามาชวนคุยกันเรื่องใหญ่เลย ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานี่ โอ้โห แดงเถือกทั้งกระดานเลยครับ ดาวโจนส์ร่วงไป ห้าร้อย กว่าจุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ ก็ลงกันทั่วหน้า บรรยากาศมันแบบเหมือนทุกคนพร้อมใจกันกดปุ่มขายพร้อมกันเลย วันนี้เราเลยรวบรวมข้อมูลมาให้แบบจัดเต็มนะครับ ทั้งรายงานตลาดจาก Investopedia บทวิเคราะห์จากกูรูอย่างทอมลี และก็แดนไอฟส์ไปจนถึงมุมมองจากสถาบันใหญ่อย่าง BlackRock และ Morgan Stanley เพื่อจะมาเจาะลึกกันว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรทำให้นักลงทุนกังวลขนาดนี้ โดยเฉพาะในกลุ่ม เอ ไอ กับคริปโตที่โดนหนักเป็นพิเศษ และท่ามกลางข่าวร้ายมันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ใช่เลยค่ะ บรรยากาศมันอึมครึมจริง ๆ นะคะ เพราะมันเป็นสัปดาห์ที่ทุกคนแบบกลั้นหายใจรอเลยก็ว่าได้ ทั้งการประกาศผลประกอบการของ Nvidia ที่แบกความหวังของตลาด เอ ไอ ทั้งใบเอาไว้ แล้วก็ยังมีกลุ่มค้าปลีกยักษ์ใหญ่อย่าง Walmart Target ที่จะบอกเราได้ว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคยังดีอยู่ไหม แถมท้ายด้วยความไม่แน่นอนว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะเอายังไงต่อกับการประชุมเดือนหน้า คือทุกอย่างมันประดังเข้ามาพร้อมกันจนนักลงทุนเลือกที่จะเออหนีก่อนดีกว่าประมาณนั้นเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นเรามาเริ่มปูภาพใหญ่กันก่อนดีกว่า กับภาพรวมตลาดที่บอกได้คำเดียวว่า แดงทั้งแผ่นดิน ตัวเลขจาก Investopedia ก็ชัดเจนมาก ดาวโจนส์ลบไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ก็อีก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่แค่ลงธรรมดานะครับ แต่มันการลงแบบพร้อมเพรียงกัน สะท้อนภาวะที่เรียกว่า risk off หรือการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงแบบชัดๆ เลย
ซึ่งเบื้องหลังความกังวลนี้นะคะ คุณทอมลี่จาก Fundstrat เขาได้สรุปไว้น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่าตลาดไม่ได้กังวลแค่เรื่องเดียว แต่มันเป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบของหลายปัจจัยที่เข้ามาพร้อมกัน อย่างแรกเลยคือความไม่แน่นอนหลังภาวะ government shutdown ที่เพิ่งจบไปหมาดๆ มันทิ้งร่องรอยความไม่ไว้ใจไว้ในตลาด สอง คือประเด็นที่คุยกันหนาหูมากเรื่อง valuation หรือมูลค่าของหุ้นกลุ่ม เอ ไอ ที่หลายคนเริ่มรู้สึกว่า เอ้ยมันแพงไปหรือเปล่าหลังจากวิ่งขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง และสุดท้ายก็คือความไม่ชัดเจนเรื่องท่าทีของเฟดนี่แหละค่ะ พอไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การถือเงินสดเลยดูเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด
พอพูดถึงกลุ่ม เอ ไอ นี่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะเป็นกลุ่มที่เคยเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาตลอดทั้งปีเลยนะ แต่รอบนี้ดูเหมือนจะโดนเทขายหนักไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะ Nvidia ที่ลงไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ก่อนจะประกาศผลประกอบการวันพุธนี้ ผมเห็นแดนไอซ์จาก Wedbush ถึงกับเรียกเจนเซนแวงกับ Nvidia ว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการ เอ ไอ หรือ Godfather of เอ ไอ เลยนะ การที่หุ้นตัวพ่อโดนขายก่อนวันสำคัญแบบนี้ มันส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ คือมันสะท้อนความตึงเครียดในใจนักลงทุนตอนนี้เลย ในระยะยาวเนี่ยนะคะ แทบจะไม่มีใครสงสัยในพลังของ เอ ไอ เลย ความเห็นจาก BlackRock Jacobs ก็ยังย้ำว่านี่คือธีมการลงทุนแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือ transformational theme ที่จะอยู่ไปอีกนาน แต่ในระยะสั้นความกลัวมันชนะทุกอย่างค่ะ ตอนนี้นักลงทุนเริ่มฉลาดขึ้นแล้ว นักวิเคราะห์จาก Citi Index บอกว่าพฤติกรรมมันเปลี่ยนไป จากเดิมที่แค่มีคำว่า เอ ไอ แปะอยู่ก็ซื้อหมด ตอนนี้เขาเริ่มเลือกมากขึ้นแล้วค่ะ
เลือกมากขึ้นหมายความว่าไงครับ
หมายความว่าเขาจะดูแล้วค่ะว่า บริษัทไหนทำเงินจาก เอ ไอ ได้จริง บริษัทไหนเป็นแค่story แบบว่าไม่ได้ซื้อทุกตัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะครับ ถ้าพื้นฐาน Nvidia มันแข็งแกร่งขนาดนั้นจริง ๆ แล้วทำไมเราถึงเห็นข่าว SoftBank กับ Peter Thiel เทขายหุ้นทิ้งล่ะครับ มันดูย้อนแย้งกันอยู่นะ หรือว่าพวกเขามองเห็นความเสี่ยงอะไรที่เรามองไม่เห็น
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ตลาดกำลังถกเถียงกันอยู่ การขายหุ้นของรายใหญ่สองรายนี้ มันเหมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟในเชิงจิตวิทยาเลย แม้ว่าในทางเทคนิคแล้ว เหตุผลที่เขาขายอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือการปรับพอร์ตก็ได้นะคะ แต่สำหรับตลาดแล้วมันคือสัญญาณเตือนที่น่ากังวล ซึ่งมันไปขัดกับข้อมูลอีกด้านโดยสิ้นเชิงเลย
ข้อมูลอีกด้านที่ว่าก็คือเรื่องพื้นฐานธุรกิจที่ยังแกร่งโป๊กอยู่ใช่ไหมครับ ผมเห็นแดนไอซ์คนเดิมเนี่ยแหละ เขาเพิ่งกลับจากเอเชียแล้วบอกว่าอัตราส่วนความต้องการชิปต่ออุปทาน หรือ demand to supply ratio ของ Nvidia ยังสูงขึ้น สิบสอง ต่อ หนึ่ง คือของมี หนึ่ง ชิ้น แต่มีคนอยากได้ สิบสอง คน แบบนี้มันก็ไม่น่าจะต้องกังวลอะไรใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือภาพที่สวยงามของธุรกิจ แต่มันก็มีอีกมุมที่นักวิเคราะห์เริ่มขุดขึ้นมาดูกันมากขึ้น นั่นคือความเสี่ยงจากการกระจุกตัวของลูกค้า หรือ concentration risk ค่ะ
อ๋อ
มีการเปิดเผยในรายงานครั้งก่อนว่าเกือบ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย Nvidia มาจากลูกค้ารายใหญ่แค่ สอง รายเท่านั้น
โห สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากแค่ สอง เจ้า แบบนี้มันก็เหมือนเอาไข่ทั้งหมดไปใส่ไว้ในตะกร้าไม่กี่ใบหรือเปล่าครับ ถ้าลูกค้ารายใหญ่คนหนึ่งเกิดชะลอการสั่งซื้อขึ้นมานี่คือสะเทือนเลยใช่ไหม
สะเทือนหนักเลยค่ะ นี่คือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขความต้องการที่มหาศาล แล้วมันไม่ใช่แค่ Nvidia ที่มีเรื่องให้กังวลนะคะ ผลกระทบจาก เอ ไอ บูมมันยังส่งระลอกคลื่นไปที่อื่นด้วย
เรื่อง เอ ไอ นี่น่าสนใจนะครับ ปกติเราจะมองว่าบริษัทเทคโนโลยีได้ประโยชน์กันทั่วหน้า แต่พอมาคิดดูแล้ว การที่ความต้องการชิป เอ ไอ มันสูงขนาดนี้ มันน่าจะทำให้ต้นทุนบางอย่างแพงขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ มันมีใครที่เสียประโยชน์จาก เอ ไอ บูมบ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปจริง ๆ ล่าสุด Morgan Stanley เพิ่งปรับลดอันดับความน่าลงทุนของหุ้นกลุ่มผู้ผลิตฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ อย่าง Dell เอช พี อี แล้วก็ เอช พี ไปยกแผงเลยค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เหตุผลง่ายๆก็คือ การที่ทุกคนแห่กันไปผลิตชิป เอ ไอ มันทำให้ราคาชิปหน่วยความจำหรือ Memory Chip ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในคอมพิวเตอร์ทั่วไป พุ่งสูงขึ้นมาก
อ๋อ อ
กลายเป็นว่าต้นทุนของบริษัทเหล่านี้แพงขึ้น แต่จะไปขึ้นราคากับลูกค้าก็ยาก สุดท้ายกำไรก็หด
โห
ค่ะ หุ้นเดลเลยร่วงไป แปดเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวเลย
โอ้โห ฟังแล้วนึกภาพออกเลย คือกลายเป็นว่า เอ ไอ บูมไปเพิ่มต้นทุนให้บริษัทฮาร์ดแวร์ดั้งเดิมซะงั้น ไม่เคยนึกถึงมุมนี้มาก่อนเลยครับ แต่ถ้าพูดถึงคลื่นที่ซัดนักลงทุนจนอ่วมเหมือนกันในสัปดาห์ที่ผ่านมา เผลอๆจะหนักกว่าด้วยซ้ำ ก็คงหนีไม่พ้นตลาดคริปโตเคอเรนซีที่หลายคนบอกว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่โหดร้ายมาก เกิดอะไรขึ้นบ้างครับในฝั่งนั้น
ถ้าฝั่งหุ้นว่าหนักแล้ว ฝั่งคริปโตนี่คือโดนพายุทอร์นาโดเลยค่ะ สื่อใช้คำว่า brutal weekend กันเลย ราคาบิตคอยน์ร่วงลงไปต่ำกว่า เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุด นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม เรียกว่ากำไรที่ทำมาเกือบทั้งปี หายวับไปในไม่กี่สัปดาห์เลยค่ะ มันเกิดจากหลายปัจจัยซ้ำเติมเข้ามาพร้อมกัน
มีอะไรบ้างครับ พอจะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหมครับ
อย่างแรกเลยคือสัญญาณทางเทคนิคที่ดูไม่ดีมาก ๆ ที่เรียกว่า death cross
Dead Cross
ใช่ค่ะ คือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น ห้าสิบ วัน มันตัดลงต่ำกว่าเส้นระยะยาว สองร้อย วัน ในทางสถิติแล้วมันมักจะเป็นสัญญาณของแนวโน้มขาลงค่ะ นอกจากนั้นยังมีปัจจัยอื่นอีก เช่นความต้องการจากฝั่งเอเชียที่ดูแผ่วลง และที่สำคัญคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า leverage unwind
Leverage unwind ฟังดูซับซ้อนจังครับ มันคืออะไรล่ะครับ
พูดง่ายๆก็คือคนที่กู้เงินมาลงทุนในคริปโตเพื่อหวังกำไรเยอะๆ เนี่ย พอราคาตกหนักจนถึงจุดที่กำหนด ก็จะโดนระบบบังคับขายทิ้งทันทีเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้
อ๋อ คือการบังคับขาย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสร้างแรงเทขายมหาศาลซ้ำเติมตลาดเข้าไปอีก
เหมือนคนตกใจแล้วเหยียบกันเองเพื่อหนีออกจากประตูเลยนะครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ ประกอบกับเหตุการณ์ล้างพอร์ตครั้งใหญ่เมื่อเดือนตุลาคมที่ยังเป็นแผลในใจนักลงทุนอยู่เลย
ฟังดูเหมือนนักลงทุนรายย่อยน่าจะเจ็บกันหนักเลยนะครับรอบนี้
ไลใน altcoins หรือเหรียญเล็ก ๆ นี่คือเจ็บจนจุก แล้วก็ถอนตัวออกจากตลาดไปเยอะแล้ว ซึ่งเราเห็นสัญญาณนี้ชัดเจนจากข้อมูลบนบล็อกเชนเลยค่ะ ที่เรียกว่า active addresses หรือจำนวนกระเป๋าเงินดิจิทัลที่มีการเคลื่อนไหว มันลดลงอย่างเห็นได้ชัด
แปลว่าคนเลิกเทรดกันไปเยอะ
ใช่ค่ะ เลิกเทรด เลิกโอนเหรียญกันไปเยอะมาก
แต่ท่ามกลางทะเลเลือดแบบนี้ ผมก็ยังเห็นคนกลุ่มหนึ่งที่ดูจะไม่กลัวอะไรเลยนะ อย่าง Michael Saylor กับบริษัท MicroStrategy ของเขา ที่ประกาศซื้อบิตคอยน์เพิ่มอีก แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บี ที ซี สวนกระแสตลาดไปเลย แบบนี้เราจะมองว่าเขามีศรัทธาแรงกล้า หรือว่าเขามองไม่เห็นความเสี่ยงที่คนอื่นเห็นกันแน่ครับ
นั่นคือคำถามล้านดอลลาร์เลยค่ะ Michael Saylor นี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก คือไม่ว่าตลาดจะแดงแค่ไหนพายุจะเข้ายังไง เขาก็ยังคงเดินหน้าซื้อบิตคอยน์เพิ่มตลอด ซึ่งในมุมของคนศรัทธาอย่างจอห์น ดิอาโกสติโนจาก Coinbase ก็จะมองว่าปัจจัยพื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยน การที่ราคาลงก็เหมือน Apple ลดราคา ถ้าคุณชอบมันอยู่แล้วก็ควรจะชอบมากขึ้นตอนมันถูกลงสิ อะไรแบบนี้
แต่ตลาดส่วนใหญ่ดูจะไม่คิดแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลจาก City Index ชี้ว่าภาพรวมความต้องการจากนักลงทุนสถาบันมันลดลงชัดเจน มันแสดงให้เห็นถึงรอยแยกทางความคิดที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างกลุ่มผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงหรือ True Believers กับตลาดในวงกว้าง ที่ตอนนี้อยู่ในโหมดระมัดระวังตัวขั้นสุด
เอาล่ะครับ ท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนี้ มันก็ยังมีเรื่องที่ทำให้ประหลาดใจได้เหมือนกัน คือมีหุ้นยักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งที่ไม่ได้แค่ไม่ลง แต่กลับวิ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์สวนตลาดไปเลย นั่นก็คือ Alphabet หรือ Google ที่บวกไป สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้
Berkshire Hathaway เปิดเผยว่าได้เข้าซื้อหุ้น Alphabet เป็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์
โอ้โห ของบัฟเฟตเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก เพราะปกติแล้วสไตล์ของ Berkshire คือการลงทุนในหุ้นคุณค่าที่คนไม่ค่อยสนใจ หรือที่เรียกว่า unloved stocks แต่ครั้งนี้กลับเลือกลงทุนในหุ้นเทคที่ราคาก็ไม่ได้ถูก แล้วยังเป็นหุ้นที่ทำผลงานดีที่สุดในกลุ่ม Magnificent Seven ปีนี้ด้วย
การที่นักลงทุนระดับตำนานอย่างบัฟเฟตต์หรือทีมของเขาขยับแบบนี้ มันตีความได้ว่ายังไงครับ
มันคือการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นที่ทรงพลังมากค่ะ โดยเฉพาะความเชื่อมั่นต่ออนาคต เอ ไอ ของ Google นักวิเคราะห์จาก เจ พี Morgan ถึงกับบอกว่าผลประกอบการล่าสุดของ Alphabet แข็งแกร่งในทุกมิติ และพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสำหรับ Google แล้ว เอ ไอ คือโอกาสมากกว่าภัยคุกคาม
อืม
การที่ Berkshire เข้ามาลงทุนก็เหมือน เป็นการตอกย้ำว่า แม้แต่นักลงทุนสายอนุรักษ์นิยมระดับโลกก็ยังมองเห็นศักยภาพมหาศาลใน เอ ไอ ของ Google ค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งจากฝั่ง Big Tech ที่ผมว่าน่าจะส่งผลในระยะยาวเหมือนกัน คือเรื่องที่ Apple มีแผนจะเปลี่ยนกลยุทธ์การเปิดตัวสินค้าใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ มีรายงานจาก Bloomberg ว่า Apple กำลังจะเลิกธรรมเนียมการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่แบบ Big Event แค่ปีละครั้งในช่วงฤดูใบไม้ร่วง แล้วจะเปลี่ยนมาเป็นการทยอยเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ตลอดทั้งปีแทน
ทำไมถึงต้องเปลี่ยนล่ะครับ ในเมื่อแบบเดิมก็ดูจะประสบความสำเร็จมาตลอด
เขามองว่ามันมีเป้าหมายหลายอย่างค่ะ อย่างแรกคือเพื่อลดแรงกดดันภายในองค์กรที่มหาศาลมาก ทั้งทีมวิศวกรและทีมการตลาดที่ต้องมาระดมทำทุกอย่างให้เสร็จทันงานใหญ่แค่งานเดียว สอง คือเพื่อกระจายรายได้ให้สม่ำเสมอขึ้น
อ๋อ
และสำคัญมากคือเพื่อแก้เกมคู่แข่งอย่าง Samsung และ Google ที่มักจะชิงเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ตัดหน้าในช่วงหน้าร้อน การปรับกลยุทธ์ครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณว่า Apple จะไม่ยอมให้คู่แข่งชิงพื้นที่ขาวไปง่ายๆ อีกต่อไป โดยเฉพาะในตลาดสำคัญอย่างจีน ที่การแข่งขันมันดุเดือดขึ้นทุกวัน
ถ้าให้สรุปเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ก็เหมือนกับว่าเรากำลังยืนอยู่บนทางแพร่งเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือความกลัวระยะสั้นที่ทำให้นักลงทุนเทขายหุ้นเทคกับคริปโตอย่างหนัก เพราะกังวลเรื่องผลประกอบการและความไม่แน่นอน แต่อีกด้านหนึ่งเราก็เห็นการเคลื่อนไหวที่มองไปข้างหน้าไกลๆ ทั้งการที่ Berkshire เดิมพันกับ เอ ไอ ของ Google Michael Saylor ที่ยังคงเชื่อมั่นใน Bitcoin หรือแม้แต่ Apple ที่ปรับกลยุทธ์เพื่อการแข่งขันในระยะยาว
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนความตึงเครียดระหว่างเสียงรบกวนในระยะสั้น หรือ short term noise อย่างความผันผวนของราคา หรือข่าวการขายหุ้นของใครบางคน กับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในระยะยาว หรือ long term structural shifts อย่างการปฏิวัติด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อว่าคำถามสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนในตอนนี้ อาจไม่ใช่แค่ พรุ่งนี้ตลาดจะขึ้นหรือลง แต่อาจจะเป็นว่าเรากำลังเชื่อในเรื่องเล่าหรือ narrative แบบไหน นี่เป็นแค่ภาวะฟองสบู่ที่กำลังจะแตก หรือเป็นเพียงการสั่นสะเทือนในช่วงเริ่มต้นของยุคเทคโนโลยีใหม่ที่ทรงพลังขนาดที่ว่า แม้แต่นักลงทุนระดับตำนานยังต้องกระโดดเข้ามาวางเดิมพันด้วย คำถามนี้ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใคร แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ